มารับขบวนสองห้าแปดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองโมง ห้าสิบนาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับเครื่องการลงนะครับ ลงนะครับสองฝั่งนะครับรถวิ่งฝ่าไปครับ มุมมุมไกลนะครับ ขาลงเรียบร้อยครับ มาครับ อาซ่อมนะครับ เครื่องเดิมครับ สี่สี่หนึ่งห้านะครับ เฮ้ยผ่านทางกั้นอู่ทองครับขบวนสองห้าแปดน้ำตกธนบุรีไปแล้วครับ ขายกขึ้นครับไปเรียบร้อยครับขบวนสองห้าแปดครับ ครับมาต่อนี่ขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสิบแปดนาทีนะครับ รับ ขาลงครับสองฝั่งนะครับ ครับโครงการลงเรียบร้อยครับสี่ฝั่งนะครับ มารับรถจากอัสตอมนะครับ
สองห้าเก้าอู่ทองไปว่าเสร็จเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
อัสตอมนะครับวิ่งควันดำมาเลยครับ สี่สองศูนย์สี่นะครับรถจากอัสตอม แล้วผ่านถึงกั้นอู่ทองครับขบวนสองห้าเก้า ไปครับ เรียบร้อยครับรอบรถไฟ ครับไปแล้วครับ